มาให้คำแนะนำกับหลายคนที่ บ้านอยู่ไกลร้านแลกเงินนะครับ อย่างหลายคนที่อยู่ไกลอยู่ภาคใต้อยู่ภาคอีสานที่ไกลจากร้านแลกเงินนะครับ ผมก็ มีหลายคนก็สอบถามมาอยากทำอะไรหลายอย่างแม้แต่บางคนที่อยู่ในประเทศลาวนะครับก็สอบถามผมมาเยอะมากนะครับ แลกเปลี่ยนคือถ้าท่านอยู่ไกลจากร้านแลกเงินครับ หลายคนจะถามผมไปธนาคารผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่า มันไม่ได้กำไรครับ มองออกเลยว่า ขาดทุนนะครับ ถึงแม้คนหลายคนจะผม จะมาสมัครเรียนคอร์สผมก็ว่ามันถ้าไกลก็ไม่คุ้มไม่ต้องมาเรียนครับ ผมจะแนะนำให้หลายคนไป เขาเรียกว่าไป ลงทุนกับทองคำดีกว่านะครับ มันจะดีกว่าเยอะนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยมันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับและอีกอย่างคือทองคำหลายคนมาถามเอ๊ะทำไมผมไม่เปิดแต่ปีแล้วนะปีแล้วมัน อย่างที่ผมเรียนไปในคลิปก่อนอะ มันใช้ทุนตั้ง แสนหกนะครับคุณ สมมติผมเปิดคอร์ส เก้าร้อยกว่าบาทเนี่ย คุณต้องลงทุนประมาณ แสนหกแสนเจ็ดก่อนนะครับผมก็เลยคิดไปคิดมาก็เลยไม่ได้เปิดนะครับก็ศึกษาแล้วก็ทำด้วยตัวเองก็ เปิดเป็นปีละกว่าจะมาเปิดคอร์สอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ฉะนั้น วันนี้ทอง ที่ผมมาเปิดอ่ะมันมีโอกาสอยู่คือมันเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทเนี่ย คุณอยู่ที่ไหนก็ได้ ในประเทศไทยเนี่ย ได้หมดเลย คุณไม่ต้องเดินทางไปที่ ร้านทองเลยคุณสะดวก คุณซื้อเวลา เวลาไหนอย่างสมมติว่ามันมี rate เปิด เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเนี่ยคุณก็สามารถที่ซื้อได้แต่ถ้าคุณต้องการ advance มากกว่านั้นคุณก็ไปซื้อที่ระบบมันเปิดถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเนี่ยซึ่งมันก็จะคุ้มค่ากว่านะครับ ซึ่งมันจะให้ผมตอบแทนที่ค่อนข้างที่ดีกว่านะครับ ผมสอนคนในคอร์สทองคำนะครับทองคำให้ผลตอบแทน จากเฉลี่ยที่ผ่านมานะครับ ประมาณขั้นต่ำ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถือว่าเยอะนะครับถ้าคุณฝากเงินเนี่ยห้าสิบสตางค์ครับ ฉะนั้นก็เป็นอีกโอกาสที่ผมให้คุณลองพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าใครยืนยันว่าจะทำแลกเปลี่ยน ผมแนะนำให้คุณมาเรียน advance ครับ แต่ advance มันก็อย่างว่านะมันก็มีเทคนิค นิดหน่อยนะครับก็คือคุณต้องเข้าใจนะว่าแลกเปลี่ยนเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็เขาเรียกว่า มันมีกฎของกฎหมายนิดหนึ่งนะคือว่าห้ามเก็งกำไร นะครับ ทั้งที่เราทำทุกวันนี้เรื่องผมสอนทุกวันนี้มันมีก็คือห้ามเก็งกำไรแต่เผอิญ คนไทยเราเนี่ยเราเห็นโอกาสใช่ไหม เราเห็นโอกาสก็เลยไปทำฉะนั้นออนไลน์มันก็จะมี เขาเรียกว่ามันก็จะ ซับซ้อนไปอีกนิดนึง เช่นผมก็ ไม่ได้โปรโมทมากมายนะครับสำหรับออนไลน์ก็คือให้เฉพาะคนที่สนใจจริงๆนะครับ ให้สนใจจริงเพราะมันจะซับซ้อนนิดนึงนะครับในเรื่องของออนไลน์ครับเอาให้เฉพาะคนที่สนใจจริงๆฉะนั้นผมฝากไว้นะครับถ้าใครที่ บ้านไกลหรือว่าอาจจะมี Exchange ที่เป็นรูปแบบของแฟรนไชส์แล้วก็ ถ้าคุณดู rate แล้ว rate มัน คุณโหลดแอป SuperRich มาเนี่ย ถ้ามันห่าง gap กันห่างเยอะแต่ เจ็ดแปดสิบสตางค์เก้าสิบสตางค์อย่าไปเล่นครับมันไม่มีกำไรหรอก ยังไงก็ขาดทุน นะครับซื้อมาก็ขาดทุนแหละถ้าสมมุติมันขึ้นมาสามสิบสตางค์เนี่ย gap คุณห่างตั้งเจ็ดแปดสิบยังไงก็ไม่มีกำไรครับ ห่างกันประมาณเนี่ยคุณดูเนี่ยยูโรเนี่ย ห่างกันสิบห้าสตางค์นี่โอเคป่ะวันนี้ราคาขาย สามสิบหกจุดหกศูนย์ สามสิบหกจุดสี่ห้า เนี่ย มีกำไรนะครับถ้ามันขึ้นมาครับจะต้องฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ